ครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผม Teddy และรายการ Zad Channel ฮะเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันอุปกรณ์เสริมครับ เรื่องราววันนี้ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการบล็อกเบอร์ครับในโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Samsung Only ครับผมยี่ห้ออื่นก็มีวิธีที่คล้ายกันนะครับแต่ Samsung ก็ใช้วิธีนี้ฮะอันดับแรกนะครับต้องถามคุณผู้ชมก่อนว่าเคยมีบางครั้งไหมครับที่รู้สึกว่าไม่อยากรับสายคนนี้เลย หรือไม่อยากจะรับสายจากคนที่ไม่รู้จักเลยนะครับ คุณผู้ชมทำการคลิกเข้ามาที่ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ที่สัญลักษณ์ไอคอนปุ่มโทรศัพท์นี้แหละครับ เมื่อเราแตะไปปั๊บนะฮะให้คุณผู้ชมเข้ามาคลิกตรงจุดสามจุดที่อยู่ตรงนี้ครับผมโชะเข้าไปตรงนี้ฮะปั๊บเข้าไปฮะพอแตะแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมมาคลิกที่คำว่าการตั้งค่าตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ แตะโชะเข้าไปที่การตั้งค่านะฮะจากนั้นครับในอันดับแรกเลยนะฮะคุณผู้ชมจะพบกับคำว่าบล็อกหมายเลขฮะถึงตรงนี้อย่าเพิ่งบอกว่าไม่รู้นะครับมีเคล็ดลับอยู่ตรงนี้แน่นอนนะคุณผู้ชมครับเมื่อเราแตะเข้าไปที่ตรงนี้ฮะคุณผู้ชมจะเจอทางเลือกอยู่ สามสี่ อย่างด้วยกันครับอันดับแรกนะฮะบอกว่าบล็อกผู้โทรที่ไม่รู้จักนะครับตรงนี้หากคุณผู้ชมแตะเปิดไปแล้วนะฮะเปิดแบบนี้โชว์เข้าไปนะครับเจ้าตรงนี้เป็นสีเขียวแล้วการบล็อกผู้โทรที่ไม่รู้จักวัดกันตรงไหนฮะวัดกันตรงที่ว่าคุณผู้ชมเมมชื่อเขาไว้หรือเปล่าครับผมหากเมมชื่อไว้แสดงว่ารู้จักฮะหากไม่เมมชื่อไว้แสดงว่าไม่รู้จักนั่นหมายความว่าเมื่อเราเปิดตรงนี้ขึ้นมาครับเบอร์โทรใดๆก็ตามที่คุณผู้ชมเมมไว้เราจะไม่ได้รับสายจากเขาอย่างแน่นอนครับผมโอเคนี่คือเรื่องที่หนึ่งนะฮะต่อไปเรื่องที่สองนะครับการเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เข้าไปตรงนี้ครับผมคุณผู้ชมฮะเรามีทางเลือกอยู่สามทางครับหนึ่งนะฮะคือพิมพ์มันไปเลยครับนี่ฮะนึกเบอร์ได้พิมพ์ไปเลยครับสองครับเบอร์โทรล่าสุดที่โทรเข้ามาหาเราหรือโทรออกไปครับผมส่วนที่สามครับบล็อกมาจากไอ้รายชื่อนี่แหละฮะนอกจากบล็อกที่ไม่รู้จักแล้วนะครับก็ยังบล็อกรายชื่อด้วยฮะสมมุติทะเลาะกับแฟนนะครับแฟนชื่อ A นะฮะสมมุติแฟนชื่อ A นะครับผมทำการบล็อกเบอร์โทรจากรายชื่อตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ A ดันรู้ขึ้นมาอีกว่าจะเช็คได้หรือเปล่าว่าเราบล็อกเบอร์ A ไว้หรือเปล่า A ใช้เบอร์โทรอื่นเข้ามาครับผมเพื่อเช็คว่าโดนบล็อกหรือเปล่าแต่ว่าไม่สามารถทำอะไรเราได้ครับเนื่องจากว่าเราใช้ส่วนที่สองครับฟังก์ชันที่สองคือบล็อกผู้โทรที่ไม่รู้จักนะครับเพราะฉะนั้นบล็อกจะบล็อกให้ขาดก็บล็อกด้วยวิธีนี้ครับคุณผู้ชมฮะแต่หากจะบล็อกแบบเบาๆนะฮะก็สามารถที่จะเลือกเบอร์ได้นะครับเช่นเราใส่ไปเลยฮะปั๊บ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 ใส่เข้าไปครับจากนั้นมา กดคลิกเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับเมื่อเราแตะเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับเขาจะบอกว่าเราจะไม่ได้รับสายโทรเข้าหรือข้อความจากหมายเลขนี้อีกต่อไปครับคุณผู้ชมฮะและวิธีการที่จะเอาออกนะครับแบบบล็อกเบาๆนะฮะแล้วให้รู้สำนึกนะฮะแกง้อเมื่อไหร่ฉันคืนดีเมื่อนั้นทันทีฮะฉันแค่รอแกมาง้อครับคุณผู้ชมก็มาคลิกที่เจ้าเครื่องหมายลบตรงนี้ครับลบตรงนี้ปั๊บแค่นี้ก็ หายบล็อกกันแล้วนะครับ คืนดีกันแล้วจุ๊บๆกันต่อไปได้นะครับ หรือจะเลือกล่าสุด หรือจะเลือกรายชื่อตรงนี้ก็เอาให้เต็มที่เลยครับคุณผู้ชมฮะจะบล็อกไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แล้วพอบล็อกนะฮะเราจะรับข้อความ เอส เอ็ม เอส เขาก็ไม่ได้นะครับ แต่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับ ไลน์ และ Facebook ครับผม คุณผู้ชมบล็อกเบอร์โทรเขาก็เบอร์โทรอย่างเดียวนะครับ เอส เอ็ม เอส นะฮะ เอ็ม เอ็ม เอส แต่ ไลน์ กับ Facebook ไม่เกี่ยวต้องตามไปล็อกกันให้ถึงที่สุดอีกทีนึงนะครับ แล้วอย่าบอกว่ารู้มาจากผมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel นะครับ สวัสดีครับ